ภาษาอะไรอะไรเราก็รู้หมดด้วยแอปนี้ ถ้าอยากรู้ก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ผมจะมาบอกวิธีให้ทราบ เราติดตั้งแอปแปลภาษา นี้ เมื่อติดตั้งแล้วเราก็เริ่มใช้ได้ทันทีด้วยหนึ่ง กำหนดว่าจะแปลจากภาษาไทย เป็น ภาษาอังกฤษ สอง ก็ข้อความ ที่ต้องการ มันจะแปลให้เราทันที สาม คัดลอกนำไปใช้ได้ ง่ายนะครับ ภาษา อะไรอะไรก็แปลได้ นะ เราเปิดโลกให้กว้างขึ้น ด้วย ความรู้ดีๆแบบนี้ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ